ครับ
รู้สึกที่มาร่วมงานเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกเป็นเกียรติมากครับผมเพราะว่า หลายๆงานเราก็รู้สึกเป็นเกียรติอยู่ดีเพราะว่าเป็นงานที่เขาเรียกว่าน่าเกรงขามฮะอย่างที่บอก ไปฮะตอน เข้างานมานั่งรถมาด้วยนะฮะนั่งรถมานะฮะข้ามมาหนึ่งช่วงตึก
ดูอลังการไง
ดูอลังการฮะพบปะแฟนคลับก็รู้สึกว่าตื่นเต้นนะฮะสนุกสนุก
แต่วันนี้พิเศษหน่อยครับ
ยังไงครับ
ทุกปีเราจะไม่มีรายชื่อขึ้นไปประกาศข้างบนใช่ไหมแต่ปีนี้เรามีเพื่อนเราขึ้นไปด้วยมีน้องๆเราขึ้นไปด้วยได้รับรางวัลด้วยนะฮะเขาบอกไปที่ได้อะไรบ้างครับผม
ได้หุ่นดีหน้าซูมครับแล้วก็รางวัลผู้เป็น shipper ครับ
นี่อย่างนี้
ผมมาไม่ทันไงงั้นหุ่นดีหน้าซูมอาจจะ
ไม่ได้ถามคุณครับ
ไม่ได้ถาม
ตอนนี้ก็ซูมได้
อะไรนะ
ถกมา
ไม่ต้องเราเล่น
รู้สึกยังไงครับผมกับรางวัลที่เราที่เพื่อนซีได้รับ
อันนี้เป็นนักข่าว
ผมสัมภาษณ์แทนพี่เขาเลย ทำหน้าที่ไง
ครับผมก็รู้สึกอย่างที่บอกไปไม่รู้พูดอะไรก็รู้สึกขอบคุณแฟนคลับมากๆครับผมรู้สึกแบบตื่นเต้นและรู้สึกภูมิใจในตัวแฟนคลับมากที่แบบเชียร์และโหวตและทุ่มเทกับพวกเราขนาดนี้นะครับผมก็รู้สึกขอบคุณมากนะฮะ
เรียกได้ว่ารางวัลนี้คือแบบว่าปลาบปลื้มแล้วก็ได้เขาเรียกว่าได้กำลังใจดีๆจากน้องยิมครับ รางวัลนี้เรา มีแบบว่ามีความรู้สึกยังไงกับรางวัลนี้ที่เราได้ทำให้พี่ซีได้ครับรางวัล
เหมือนเหงาฮะ
ก็ดีใจครับดีใจกับพี่ซีด้วยแล้วก็ดีใจกับพี่ๆที่ขึ้นไปประกวดขึ้นไป ประกาศรายชื่อแล้วก็ยินดีกับพี่ๆทุกๆคนในงานเลยนะครับก็ ดีใจมากๆครับแล้วก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะครับ
นะฮะรวมๆแล้วดีใจ3รอบนะครับผมแต่จริงๆจะมีหนึ่งกำลังใจดีหนึ่งกำลังใจดีๆเหมือนกันน้องนิวครับ คือต้องบอกว่าน้องใหม่คนนี้พูดเก่งมาก
ผมเหรอครับ
ครับน้องใหม่คนนี้ต้องไมค์ลุมฮะอ่ะช่วยถือครับน้องนิวมีความ
โอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับไมค์และขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ
ดีครับ เป็นกำลังใจที่ดียังไงครับน้องนิวฮะ
รู้สึก ว่าได้รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้แล้วก็รู้สึกยินดีกับพี่ซีมากที่พี่ซีได้รางวัลถึง2รางวัลครับแล้วก็ผมจะคอยเป็นกำลังใจห่างๆอยู่ตรงนี้นะครับ
ไม่ห่างแล้ว
ไม่ห่างรออยู่ด้วยกัน
แล้วอยู่ด้วยกันครับ
นะครับผม
นี่แหละครับขอบคุณครับ
นี่เป็นไงน้องๆน่ารัก
ต่อไปดีกว่าครับผม
ในนี้มีใครมีน้องเป็นน้องใหม่มา
นี่ไงฮะอ้าวคนนี้เลย ฝั่งนี้
สองคนนะแล้วก็
พี่รับน้องยังไงบ้าง
ยังไม่ได้รับเลยฮะ เดี๋ยวถามของถาม
ผมชอบนะผมเดี๋ยวพี่ถือให้ครับ
โอเค
ช่วยถือ อ่ะนี่เดี๋ยวให้น้องใหม่ฝั่งนี้แนะนำตัวหน่อย
ครับผม โอ้โหขอบคุณสำหรับไมค์ก่อน
เดี๋ยวพี่ช่วยถือพูดเลยครับเจมส์พูดเลยครับ
ครับผมอันนี้พูดถึงความรู้สึกใช่ไหมครับผม
ว่าน้องใหม่
อ๋อ
รู้สึกยังไงฮะตั้งแต่แบบเฮ้ยเข้ามาคร่าวๆเพราะยังไม่ถูกรับน้องนี่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ครับ
คือผมยังไม่ถูกรับน้องนะครับผมแต่ก็ได้ยินข่าวว่าก็แซบอยู่นะครับการรับน้องครั้งนี้ก็จะเตรียมใจไว้ครับผม
ไม่แน่ใจว่าเรียกว่ารับน้องหรือไล่น้องฮะยังไม่แน่ใจฮะ
ครับผม
ครับผมก็จากประสบการณ์ที่ได้เจอพวกพี่ครั้งแรกและครั้งตอนนี้นะครับก็พี่เขาก็ friendly ดีครับแต่ก็ชอบแกล้งน้องๆด้วยนิดๆหน่อยๆครับ
ใคร
แต่เดี๋ยว
ใครแกล้งครับใครแกล้ง ผมต้องบอกอย่างหนึ่งนะว่าสิ่งหนึ่งที่ผมชอบในตัวน้องๆรุ่นใหม่ก็คือมีความเป็นกันเองสูง แรก ๆเข้ามาเจอนี่อย่างเน็ตนี่เจอทอยเรียกพี่ทอย รู้จักกันวันหนึงไอ้ทอย เปลี่ยนสรรพนามเลยฮะเป็นกันเองมากสนิทกันเร็วเรียนรู้เร็ว
รู้อายุไง
อ๋อพอรู้อายุเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน
ครับผมอ่ะฝั่งนู้นยังไงฮะรู้สึกยังไงบ้างโดนรับน้องหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่ต้องไปพูด
ไม่เป็นไรครับพูดเลยพูดเลยพูดเลยฮะ
พูดเลยครับพูดเลยพูดเลย
พูดเลย
พูดเลยครับพูดเลย
อ่ะพูดเลยฮะ
ไม่เสียงไปทำไมเสียง
เออผมว่าไม่ฝั่งละสองไหม
รู้สึกยังไงล่ะครับ ก็รู้สึกว่าพี่ๆทุกคนเป็นกันเองมาก แล้วก็ใจดีกับผมมากๆเหมือนกันครับ แล้วก็
เหมือนน้องนิวโดนบังคับพูดอะ
<laughs> ผมเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งครับ ก็อยากให้พี่ๆ train เยอะๆเหมือนเดิมครับครับ
นึกว่าจะพูดว่าพูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหัวใจนะครับ อันนี้คือคำพูดของไอซีเมื่อสมัยปีแล้ว ที่ใช้พูดทุกที่อ๋อเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปแล้ว ยังไงต่อครับน้องนิวฮะ
จบแล้วครับ
จบแล้วนะครับน้องยิมครับ
ให้พี่ๆช่วยอวยพรปีใหม่ให้แฟนๆหน่อย
อ่ะพี่ๆฮะ
เลยอวยพรเลย
ผมยังเด็กอยู่ฮะเอาเลยฮะ
ปากว่างปากว่าง
ก็
น้องนัท
ไหนๆก็ไหนๆครับผมก็อยากจะอวยพรปีใหม่ให้กับแฟนคลับทุกๆคนนะฮะแล้วทุกคนที่ติดตามพวกเรานะฮะยังไงก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราดูมันดิทุกๆคนไปเรื่อยๆนะฮะแล้วอย่างที่บอกฮะปีใหม่นี้เรามีน้องใหม่เพิ่มขึ้นมาถึง 4 คน แน่นอนคอนเทนต์หรืออะไรต่างๆ มันแน่นอนนะต้องเปลี่ยนไปก็อยากจะให้ทุกคนนะฮะสนับสนุนน้องๆใหม่ของผมด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนนะฮะที่สนับสนุนมาตลอดทั้งปีสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
บาย
บาย
ครับผม